ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีในช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม สิ่งที่พี่ที่น้องเห็นอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ สิ่งที่พี่ที่น้องได้เห็นอยู่นี่ เดี๋ยวบ่าวมีสิพาเบิ่งความเดียดลาด ความเกิด ความงาม ความไอ้นี่ของมัน มื้อวานบ่ได้มา แต่ว่าเกิดเต็มเลยพี่น้องผม เกิดเต็มเลย บักหลายเลย เดี๋ยวเฮาสิบ่ได้จ่งเด้อพี่น้องผม เดี๋ยวบ่าวมีสิเอาไปให้เบิดเลยเนาะครับ ว่านี่ล่ะบ่าวมีจอมดับเห็ดพี่น้อง เอามาเบิ่งนำกัน ดีใจพี่น้อง ฟลุกอีหลีบ่นี่ ฟลุกอีหลี เบิ่งนำกันเด้อ เอานี่ นี่แล้วก็มานี่พี่น้อง นี่แล้วก็มานี่ เป็นจั่งใดพี่น้องผม โอ้ย ดอกกระแจเนี่ย บ่เป็นหยัง เป็นจั่งใดพี่น้องผม เป็นจั่งใดพี่น้องผม เบิ่งความอลังการ บ่พอพี่น้อง บ่พอ มานี่ มานี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นพี่น้องผม นี่ก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดพี่น้องผม สุดยอดไปเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้อง นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่อีก นี่อีก <laughs> โอ้ย โชคหมานหำโป่งแฮงพี่น้องผม โชคหมานหำโป่งแฮง <laughs> เอา เดี๋ยวเฮาค่อยๆ เก็บไปเนาะพี่น้องเนาะ สิบ่มีผู้ใดมาญาดตัว อย่ายึกยักพี่น้องผม ห้ามยึกยัก ฟลุกอีหลีพี่น้องผม มื้อนี้ฟลุกอีหลี เบิ่งเอาแน่พี่น้อง เอา ภาษีว่าบ่าวมีเว้าเล่น นี่หมู่นี่ พุ้น พุ้นพี่น้อง พุ้น พี่ แล้วก็พุ้น เกิดเป็นดอกเดียระดาดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พุ้น พุ้น หมู่นี่ หมู่นี่ หมู่นี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็พุ้นอีก พุ้น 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 พุ้นพี่น้อง เอาซะเลย เอาก่อน เอาก่อน <laughs> โอ้ย ถึงดอกพี่น้อง โอ้ย บ่าวมีไอ้นี่โพด บ่าวมี หมู่บ้านนาสีเขามาเนาะพี่น้องเนาะ ดอกนี้ก็สุดยอดคือกัน ดอกนี้ก็สุดยอดคือกันพี่น้อง ค่อยๆแกะดอก บ่าวมีย่างเข้ามาซื่อๆเด้ บ่คิดบ่ฝันบ่คิดบ่พ้อว่าสิได้เนาะพี่น้องเนาะ โคตรฟลุกเลยพี่น้องผม โคตรฟลุกโคตรหมานเลยเนาะพี่น้องเนาะ โคตรฟลุกโคตรหมานเลยพี่น้องผม เอาพี่น้อง อย่าว่าบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ เอา เป็นจั่งใดพี่น้องผม นี่ สุดยอด ไปใส่ นี่อีกสองดอกนี่ปกไว้บ่พี่น้อง ให้มัน คันว่าเพิ่นว่าปกไว้มันก็ดีแท้ๆล่ะนี่ นี่พี่น้อง เอ้า บ่ปกละพี่น้องป้องปายว่าบ่ให้ปก ปกเฮ็ดหยัง เอา บ่ปกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ปก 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 นี่พี่น้องผม ดอกบักงามเลยเนาะพี่น้อง ดอกบักงามเลย พี้อีก โอ้ย ดอกนี่มันเฒ่าบ่ฮะ เอาได้คือเก่าพี่น้อง เอาได้คือเก่า เอาได้คือเก่า อุ้ย เกิดซ้อนกันสี่ดอกเลยพี่น้อง อยากให้พี่น้องเห็นเด้ เกิดซ้อนกันสามสี่ดอกพี่น้องเอ้ย เกิดซ้อนกันสามสี่ดอก นี่ดอกห้า เห็ดไข่คักๆ เดียว เห็ดไข่คักๆ นี่พี่น้อง เรียบร้อย มาพี้อีกบาดนี่ อ้าย ดวงดีครับพี่น้องผม ดวงดีลื่นบ่าวมีบ่มีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวมีไปเอาถุงมาใส่ก่อนพี่น้องผม หนึ่งกอง สองกองเนาะพี่น้องเนาะ สองกอง สองกอง แล้วก็สามกอง นับเบิ่งจักดอกนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 14ดอกพี่น้องผม สุดยอดความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะหาใส่บ่ได้อีกแล้วพี่น้องผมฟุกแห้งฟุกขนาดฟุกเกินไปพี่น้องผม ได้เฮ็ดแกงหนึ่งบ่าวมี สุดยอดพี่น้องสุดยอดหาถุงมาใส่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิไอ้นี่เดี๋ยวหาถุงมาใส่ก่อน สุดยอดพี่น้องผมมุ้ยผู้ใดเห็นนักเรียนกับบ่พอ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็บ่ได้ย่างมาพี่ สุขบ้านทำโป่งเป็นของเฮาแล้วพี่น้อง <laughs> ได้แจงหนึ่งพี่น้องผม ได้แจงหนึ่งเอาเอ้ยคนคือว่าไปเบิ่งว่า
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดไข่นะ
ไปมึงนั่นนะ
ไกลเลย ไปสีดา ไปพี่น้องผม ไปเฮาเดินทางเข้าไป มันสิสูง คือเห็นคนย่างคักแท้หมู่บ้านเขาคือบ่เอา อ้าวลัดเลาะไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะลัดเลาะไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้อีสานบ้านไข่หน่วยเป็นผู้เก็บใส่จานให้พี่น้องได้เบิ่งกัน บ่มีว่ามันสิเกิดไปเรื่อยๆอยู่เด้พี่น้อง มาฝากมาเอา แต่กี้ปกติบ่าวมีสิเป็น บ่าวมีสิจงไว้อยู่เนาะครับเนาะ
นี่ก็สิเหยียบ
ปกติบ่าวมีสิจงไว้อยู่ระวังมดแดงได้มองจะเหยียบนั่น
อ๋อสิวางจังได
ว่างง่ายนั่นแหละ
เออ
ซ้อนๆกันไป
อุ้ย
เอาไปพี่น้องเก็บเอาอีก มันสิขึ้นอยู่ดิมื้ออื่นก็ได้มื้ออื่น
เออ
โอ้ย โอ้ยกูมาศูนย์แท้เนาะ
<laughs> เละเลยแปลงแหงเละอยู่
โอ้ย
เต็มเต็มเลยเต็มตีนง่ายๆเลย
นั่นอยู่ทางหลังนั่น
เออ
โอ้ยหมาเหยียบพี่น้อง
มันคือบานแท้
นี่แหละพี่น้องผม สิ่งที่ได้เนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่ได้ของเฮา เอ้ย ปอกแปลกแม่ มีดอกจุ่มอีกบ่ คันมีสิจ่งไว้ได้บาดนี้ ได้เป็นแกงแล้วพี่น้องผม ได้เป็นแกงแล้วเนาะครับเนาะ ครับ อีสานบ้านไข่หนุ่ยเป็นจังไดพี่น้อง ครับ บ่ธรรมดา
ถ้าเห็นมันจะเกิดอะ
ไปเอาเมียก่อนโลด มันสิบ่เป็นขึ้นนะมึง มื้อนี้พี่น้อง
หอมอ่ะ ห้ามพี่บ่เกิดอ่ะ
จังว่า บ่าวมีเข้ามาแบบฟุกๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่คิดบ่ฝันว่าสิพ้อ บานผู้อยู่พี่ยี่อยู่ เอาพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจา กิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไป บ่าวมีขอโทษขออภัยพี่น้อง คลิปนี้หมานอีหลีพี่น้องผม ได้แกงหนึ่ง เป็นตะเงิดตะงอว่ามันได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นตะเงิดตะงอว่ามันได้ เหลือเชื่อว่าบ่าวมีสิมาพ้อเห็ดขนาดนี้ หมู่ใหญ่ขนาดนี้ เราเป็นเห็ดไข่พร้อมพี่น้อง มันเหลือเชื่อ เอาไว้คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฮะ เอา อยู่พุ่นก็มีพี่น้อง ไป ปิดคลิปบ่ทันได้ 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 ใส่ โอ้ นี่
เอาใบปู
ตีปีอยู่นี่ นี่พี่น้อง ดอกน้อยๆ ตีปีอยู่พี่น้องผม อันนี้บ่เอา ปกไว้ ปกไว้เนาะพี่น้องเนาะ ปกไว้ซะอันนี้ ปกไว้นี่แหละ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม